ฉันเป็นผู้ครอบครองพลังระดับเทพ และเป็นผู้ครอบครองพลังปีศาจจากขุมนรก ตอนที่ แปดสิบ เรื่องนี้สนุกมาก รวมตอน สิบสาม ชั่วโมง ใครยังไม่ดูสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอรับ
ก้าวอเวจีไอ้สารเลว
ทูปอ โซ่ตวนทมิน
ท่านถูปอ ท่านถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้เหตุใดถึงยอมลดตัวไปเป็นข้ารับใช้ของเจ้าอเวจีได้ ไม่สิข้ารับใช้อะไรกันตอนนี้อย่างมากก็เป็นได้เพียงแค่หมาเฝ้าแม่น้ำเท่านั้นแหละ นึกถึงยุคก่อนที่แม้แต่เราพยายมทั้งสิบยังต้องเชื่อฟังคำสั่งของท่าน แต่ว่าดูตอนนี้ซะสิ สุดท้ายแล้วท่านก็เป็นได้เพียงแค่นี้
น้อยไอ้เจ้าบ้า อย่ามาพูดจาพล่อยๆนะ
น้องหนู ยังเป็นเพียงแค่เด็กอ่อนหัดแต่กลับทำตัวอวดดีมากนักถ้าอย่างนั้นฉันจะสังหารแกก่อนก็แล้วกันเอาไปกินซะความมืดมิดกัดกินวิญญาณ
ฉันเนี่ยน่าอ่อนหัด คลื่นแห่งก้าวอเวจี
น้อย ในเมื่อถึงยังไงซะข้าก็ต้องมาตายอยู่ที่นี่อยู่แล้วถ้าเช่นนั้นขอข้าให้มันเยอะๆหน่อยเถอะ ตายไปหมดซะไอ้พวกมนุษย์ทั้งหลาย ความมืดมิดกัดกินวิญญาณ
เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน รอบๆมีแต่ความมืดมิด มองอะไรไม่เห็นเลย สัมผัสอะไรก็ไม่ได้
บ้าจริงนี่ฉันต้องมาตายที่นี่จริงๆงั้นเหรอ ไม่มีทางเลือกถึงเวลาจะต้องเปิดกล่องนี้แล้ว เอ๊ะนั่น นั่นมัน จิตวิญญาณแห่งดาบ อ้าอ้าใครฝีมือใครกัน เออแขนข้าแขนข้าบัดซบเอ้ย
ทำไมดาบเล่มนี้มันถึงรู้สึกคุ้นๆ เหมือนกับกลิ่นอายของดาบเปิดสวรรค์ แต่มันแข็งแกร่งกว่าดาบเปิดสวรรค์เป็นร้อยล้านเท่า มีอักษรสองตัวปรากฏอยู่บนดาบด้วย นั่นมันคือจิตพยัคฆ์ นี่มัน มันคือสัตราวุธที่ฉันเคยเห็นในความฝันไม่ใช่หรอ แล้วก็คาดไม่ถึงเลยสักนิดว่าท่านเทพสงครามเจียงจะยังมีไพ่ตายรับนี้ซ่อนอยู่อีก
โอ้โห ไม่คาดคิดเลยว่าคมดาบที่คนคนนั้นให้มามันจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้
เอาล่ะลูกๆทั้งหลาย กินมันซะ กินให้อิ่มไปเลย ของสิ่งนี้น่ะมันคือของบำรุงชั้นดีเลยล่ะ เออ เนื้อพวกนี้สำหรับแมลงพิษเก้าปีกแล้ว มันน่าจะเป็นของบำรุงชั้นเลิศ เฮ้อ น่าเสียดายจริงๆ ตัวตนโบราณนั่นถอยกลับไปแล้ว เลยลากตัวออกมาไม่ได้ ไม่งั้นล่ะก็คงได้ใช้ศพของมันมาอัปเกรดพวกลูกแมลงได้อีกระลอก เอ๊ะ นี่ท่านต้นไม้ เขาเขาปรากฏตัวขึ้นมาเองเลยงั้นเหรอ แถมยังจู่โจมด้วยตัวเองอีกด้วย เอ๊ะ หรือว่าท่านต้นไม้จะมีจิตสำนึกเป็นของตัวเอง หรือว่าจะเป็นเพียงเพราะความคิดของฉันเมื่อครู่นี้กันแน่
อ้าไม่นะไม่นะ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
ไอ้เจ้าปกพันโบราณนั่นถูกถูกถูกลากออกมาแล้ว เฮ้อ ทำไมท่านต้นไม้ถึงได้ห่อตัวของมันไว้กันล่ะ หรือว่าท่านอยากจะกินมันด้วยตัวเองงั้นเหรอ ไม่น่า ไม่จริงหรอกน่า เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ นี่มันเจเจียงเฉิน ท่านต้นไม้ นี่ท่านจะแล้งน้ำใจแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ ในเมื่อท่านเองก็มีชีวิต ท่านก็มาคุยกับฉันสักคำหน่อยสิครับ ท่านลุงถูปอ พวกเราไปกันเถอะ อืม เฮ้อ นั่นอะไรกัน แววตาของชายคนนั้น นั่นมัน หมายความว่ายังไงกัน นี่เขารู้จักกับฉันด้วยงั้นเหรอ
เจียงเฉินนี่เป็นอะไรไปเป็นอะไรหรือเปล่าเจียงเฉิน
เจียงเฉิน ร่างต้นแบบของต้าเวจีหายไปแล้ว แล้วเสี่ยวจิ้วล่ะ เสี่ยวจิ้วล่ะ ท่านพ่อ ข้าง่วงจังเลย เอ๊ะ เสี่ยวจิ้ว เสี่ยวจิ้ว เดี๋ยวมาเธอตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่พ่อสัญญาว่าพ่อจะพาไปกินของอร่อยๆแน่นอนเลยนะ เสี่ยวฉาน ฉันขอฝากเธอดูแลเสี่ยวจิ้วหน่อยก็แล้วกัน วางใจได้เลยค่ะ
อืมท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายมีใครพอจะอธิบายให้ผมฟังได้หรือเปล่าที่ที่ผมเพิ่งได้เห็นไปเมื่อกี้นี่นี่นี่มันคืออะไรกัน ถึงแม้ว่าผมจะตั้งใจดูแบบไม่กระพริบตาแต่ผมก็ไม่สามารถอธิบายอะไรได้ท่านปู่เฒ่าเจียงอธิบายผมฟังหน่อยสิต้นไม้นั่นมันคืออะไรกันแน่ ความลับของสวรรค์ไม่อาจเปิดเผยเอาล่ะทุกคนเลิกคิดมากกันได้แล้วจัดการสนามรบนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนเดี๋ยวพวกเราต้องไปยึดสามเกาะทะเลต่อนะ
เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นบางคนคิดจะฉวยโอกาสนี้ด้วยล่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วคิดจะหนีงั้นเหรอฝันไปเถอะ บ้าเอ้ยโดนจับได้แล้วโดนจับได้แล้ว
พวกแก ในเมื่อพวกแกไม่ยอมจำนนดีๆถ้าอย่างนั้นก็ตายซะ
ไม่นะอ้าอ้า อ้า นี่เจ้าเจ้ายังไม่ได้ให้โอกาสข้ายอมจำนนเลยนะอ้าอ้า เออดูเหมือนว่าพวกเราจะคิดมากไปอีกแล้วนั่นเนี่ย การกระทำของเจียงเฉินแบบนี้มันจะเป็นการถูกเรียกว่าโหดเหี้ยมเกินไปหน่อยหรือเปล่า ในฐานะจักรพรรดิแห่งมวลมนุษย์เดิมทีก็ไม่ควรจะเป็นคนที่มีเมตตาอยู่แล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ เสี่ยวเจียง ตอนนี้ทางข้าสามารถปล่อยมือได้แล้วใช่ไหม ครับท่านผู้เฒ่าฟางต้องลำบากท่านอีกแล้ว ฝากท่านจัดการด้วยนะครับ ฮ่าต่อสู้ในแดนลับยังได้ออกแรงมากกว่านี้ซะอีก ชนะสบายๆแบบนี้นี่มันน่าเบื่อจริงๆแข็งแกร่งมากเจียงเฉินเขาแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากๆเป็นอัจฉริยะเหมือนกันแท้ๆแต่ทำไมพลังของพวกเราถึงได้แตกต่างกันขนาดนี้ได้เนาะ อ่าอย่าเอาพวกเราไปเทียบกับเขาเลยดีกว่าเทียบกันไม่ติดหรอก
ว้าวโคตรเท่โคตรเท่ ฉันขอประกาศตัวฉันปีศาจจิ้งจอกสู้เฉียนเฉียนขอสาบานว่าฉันจะต้องตามจีบเจียงเฉินให้ติดให้ได้เลยคอยดู
คราวนี้ก็ถึงเวลาต้องเก็บกวาด กองทัพพิฆาตเทพทั้งหมดจงฟังคำสั่งตามฉันบุกไปยังสามเกาะพ้นทะเลแล้วยึดคืนให้หมด
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับท่านเทพสงครามเจียง เพื่อความปลอดภัยท่านรีบนำทัพกลับไปยังถ้ำใต้พิภพก่อนเถอะนะครับ ก็แค่สามเกาะพ้นทะเลเล็กๆเนี่ยให้ผมไปเป็นคนจัดการเองก็เพียงพอแล้วล่ะ